สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์และก็เป็นวัน เทศกาลอีสเตอร์นะคะเหมียวปิด ร้านอาหารนะคะมาเที่ยวเจ็ดวันค่ะ เราจะไปเที่ยวทะเลสาบกาดานะคะกาดานะคะทะเลสาบกาดาตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศอิตาลีนะคะ อยู่ระหว่างเมืองเวโรนาแล้วก็เบรซานะคะ บริเวณเชิงเขาเทือกแอลป์ที่มีพื้นที่ สามร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอิตาลีค่ะเพื่อนๆ ตามมาเลยค่ะ เมื่อกี้เราไปจ่ายตังค์แล้วเนาะแล้วก็ เออมาหาห้อง ว้าว เฮียโว้ย อ่าฮะ โอ้ ไม่มี Wi-Fi เราต้องขนกระเป๋าไปเองนะคะ มา เป็นภูเขานะคะสวยงาม เวมินเฮตูเอาวัดอีกมาก สะแล้วเราเราเข็น เราเข็นกระเป๋านะคะมาจากตรงนู้น ตรงที่จอดรถนะคะเราก็มาหาโรงแรมตรงนี้มันก็จะเป็นตามไหล่เขานะคะ อ่าทีนี้ไม่ได้มีพนักงานต้อนรับนะคะเออมีเราไปเสีย เราไปเสียค่าห้องมาแล้วแล้วก็ เนี่ยค่ะลูกๆก็ขน ของ ก็ขนของไว้ สุดยอดนะคะขอบอก ผิดรูค่ะต้องไปรูใหม่ Oh no! อ่า self service ค่ะยุโรปสไตล์ ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ก็พอใช้ได้อันนี้คือเป็น Family Room นะคะ จะเป็น Family Room แล้วจะมีห้องข้างบนด้วย ก็จะมีห้องตู้เสื้อผ้าให้เนาะ ราคานะคะหนึ่งอาทิตย์แปดร้อยยูโรห้าสิบสองนะคะ ไม่รวมค่าอาหารเย็น ก็ direct to the sea นะคะ นี่ก็เป็น โซนที่ ดีมากๆนะคะ
Schau mit muss gemacht.
เป็นเมนเดี๋ยวหนูมา แต่โรงแรมนะคะก็คือแบบห้องต่อห้องนี่คือแบบไม่กั้นเลยนะคะ อืม อันนี้คือเป็นห้อง Family Room นะคะ แล้วก็จะมีห้องข้างบนด้วย ให้เด็กๆนะ เด็กๆชอบใจค่ะ ก็จะมีบันไดขึ้นไป เด็กๆชอบมากค่ะ จะเป็นห้องให้เด็กเลยนะ ห้องใหญ่เลยนะ แปดร้อยยูโรต่อที่นี่ถูกมากๆเลยนะคะ รวมอาหารเช้า อ่ะ เป็นโรงแรม สามดาว คลาสสิก คลาสสิกค่ะ ถือว่าใหญ่พอสมควร คือถ้าบ้านเรานี่อยู่ได้สิบคนเลยนะ แต่นี่ถ้าเขาจำกัดอะเนาะ สี่คน วี นี่ป่ามะนาวฮะ มะนาวเหลือง ดูต้นมะนาวต้นนี้ใหญ่มาก โอ้ ใช่เหรอ เออ ไม่ใช่ ต้นเชอรี่ สวยมาก เป็นมุมดีนะ มุมคลาสสิก อ่าฮะ นู่นส่วนป่ามะนาวก็ตรงนู้น ไปไป สรุปแล้วโรงแรมนี้ก็ ชอบนะคะ คลาสสิกดี ไป พาเด็กๆไปว่ายน้ำ วันนี้แค่สิบห้า สิบห้าองศานะคะ แต่ บอยั่น อ๋อ นี่คือต้นมะนาวค่ะ เนี่ยมะนาวสีเหลือง ไม่มีลูก ไป ทุกคน อากาศนี่หนาวนะ ไม่ใช่ไม่หนาวนะ <laughs> คัสเตอร์ เขาบอกนะคะ อากาศนี่หนาวนะ สิบสามถึงสิบห้าองศาเองนะ Du bist so cool, Benny. หนาวไหม อ่าตอนนี้เราก็จะกำลังจะไปเดินเล่นกันนะคะ เล่นเล่นในเมือง ชื่อลิโมนาเดลิโมเนส หรือ limes อ่ะมะนาวอะค่ะ เป็นสถานที่ปลูกต้นมะนาวนะคะ อ่ามะนาวสีเหลืองนะคะ กับ orange อ่าเราจะเห็นข้างทางนะคะ ก็จะมีต้น olive นะคะ สวยงามมากเลยค่ะตรงนี้ นี่รถทัวร์ก็มีนะคะ Bishop Miles มาจากประเทศเยอรมัน อ่า ตรงนี้มีภูเอ่อ มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีเวลาเราเดินขึ้นไปดู เห็นไหมฮะน้ำตกฝั่งโน้นหืมนี่ นี่คือน้ำตก เนี่ยค่ะทางน้ำตกตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะ จะ surf surf ดู โอ้ ต้นดอกไม้กำลังขึ้นนะฮะ เรามาหน้า spring time นะคะ อ่า โรงแรมนี้ชื่อว่า Hotel
Hallo.
La Limona Limonia ไอ oh my god อ่านว่าอะไรวะเนี่ย
L I
ลาลิโมไนไอนาไอโลมาไนไอ <laughs> ก็คือแปลว่านะคะ hotel นะจะแปลว่า the นะ the ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะเหมือนกับเลมอนเนดอ่ะเหมือน lime ค่ะเหมือนต้น Zitronen ต้นอ่าเลมอนนะคะที่เป็นสีสีเหลืองค่ะนะคะโอ้โหต้น olive นะคะต้นมะกอกนะคะมะกอกนะคะมันเป็นมะกอกที่ต้องมาหุ้งนะคะเด้อมะกอกที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะคะแล้วก็ลูกมันไปทำสลัดนะคะไปดองไปทำสลัดเนาะอ่า สวยงามมากๆ ลาลิสาหนูต้องเดินฝั่งนี้เนี่ยหนูต้องไปฝั่งนี้ <laughs> Dog beach โอ้มีที่มีที่ให้หมาเดินด้วยเฮ้ย dog beach มีที่ให้หมาว่ายน้ำด้วย <laughs> เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ dog beach สำหรับหมาค่ะ ไม่ไปปนกับคนนะ สวยงามมาก ไปเดี๋ยวเราจะไปสำรวจชายหาดกันนะคะ ห่างจากโรงแรมประมาณร้อยเมตร เนาะอันนี้ก็คือเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะคะ ที่ใหญ่มากๆนะคะกว้างขวางนะคะ ดูไม่ออกเลยว่าทะเลจริงๆ หรือว่าทะเลสาบ จริงๆแล้วเหมียวมาอิตาลีหลายครั้งนะคะ ชอบอิตาลีมากๆนะ มันเป็นทั้งหลายเชื้อชาติหลายวัฒนธรรมผสมกัน ว้าว This is the beach. Oh, nice. Nice. Wow. สวยค่ะ มากๆค่ะ โอ้ สวยค่ะ แต่ลมแรงนะวันนี้นะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ แต่อากาศก็ขมุกขมัวนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็ฝนตก บางครั้งก็แดดออก นี่ฮะมาสบายช่วย โอ้ยลมแรงมากเลย ลาลี่ ไปเดินสิอ่าฮะ ว้าว this is nice. Just just ผู้คนไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะคะ ไม่กลัวเลยนะคะ